สวัสดีครับ ผมนายณภัทร รุ่นไวยวุฒิครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7เลขที่ 2 ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ฉบับที่ 20 ประกาศใช้เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2560 มีทั้งหมด 16 หมวด 279 มาตราครับ รัฐธรรมนูญที่กระผมสนใจได้แก่หมวดที่ 1 ครับ ก็คือหมวดบททั่วไป ผมเลือกมาตราที่ 3 ครับ มาตราที่ 3 ได้กล่าวไว้ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ รัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาล องค์กรอิสระ และหน่วยงานของรัฐ ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ กฎหมาย และหลักนิติธรรม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ และความผาสุกของประชาชนโดยรวมครับ ต่อไปหมวดที่ 3 ครับ สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยครับ ผมเริ่มมาตราที่ 31 ครับ มาตรา 31 มีกล่าวไว้ว่า บุคคลย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ในการถือศาสนา และย่อมมีเสรีภาพในการปฏิบัติ หรือประกอบพิธีกรรมตามหลักศาสนาของตน แต่ต้องไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ไม่เป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของรัฐ และไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชนครับ ต่อมาหมวดที่ 10 ครับ เรื่องศาลครับ ผมเริ่มมาตราที่ 194 ครับ มาตรา 194 มีกล่าวไว้ว่า ศาลยุติธรรมมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีทั้งปวง เว้นแต่คดีที่รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายบัญญัติที่อยู่ในอำนาจของศาลนั้นๆครับ การจัดตั้งวิธีพิจารณาคดีและการดำเนินงานของศาลยุติธรรมให้เป็นไปตามกฎหมายด้วยการนั้นครับ ต่อมาหมวดที่ 14 ครับ เรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ผมเริ่มมาตราที่ 253 ครับ มาตรา 253 มีกล่าวไว้ว่า ในการดำเนินงานให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ เปิดเผยข้อมูลและรายงานผลการดำเนินงานให้ประชาชนได้ทราบว่า รวมตลอดทั้งมีกลไกให้ประชาชนในท้องถิ่นมีส่วนร่วมด้วย ตลอดทั้งนี้นะครับ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายบัญญัติไว้ครับ มาถึงรัฐธรรมนูญที่ผมสนใจหมวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือหมวดที่ 15 เรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญครับ ผมเริ่มมาตราที่ 255 ครับ มาตรา 255 มีกล่าวไว้ว่า การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลง การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำมิได้ครับ ตอนนี้ได้ท่องจำเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามาตราใดที่ผมอธิบายหรือท่องจำผิดพลาดลงไปต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ